สวัสดีครับวันนี้ Snooker Society เราพากันมาที่ ศรีราชานะครับ มาพบกับหนุ่มน้อยนะครับ นักกีฬาระดับเยาวชนจอมแม่นนะครับเขาคือ
สวัสดีครับ Perm Sriracha นะครับ
เสือ Perm Sriracha นะครับ จอมแม่นนะครับอายุเท่าไหร่ครับปีนี้
ปีนี้ 15 ครับ
15เราจะมาขอชมไม้คิวนะครับด้ามที่ใช้อยู่ปัจจุบันนะครับเป็นของค่ายอะไรเอ่ย
ของนิสคิวครับ
นิสคิวของอาจารย์กุ้งนะครับแห่ง ของดีเมืองจันทร์นะครับเป็นไม้คิวด้ามนี้นะครับ นิสคิว รุ่นอะไรเอ่ย
Ultimate ครับ
Ultimate รู้อ่ะนะเบอร์อะไรเนี่ย หนึ่
Number
งอะไรนะ1037ใช่ไหม
ครับผม
เป็นรุ่น Ultimate นะโอ้โหนี่สภาพใช้งานนะฮะ เป็นไม้คิวเรียกว่า6จำปาแล้วกัน นะครับสเปคอะไรยังไงบ้างครับ
หัว 9.7 ครับ
เดี๋ยวนะ เอาด้ามก่อนด้ามเท่าไหร่กี่มิล
ด้าม 29.8 ครับ
เป็นไม้คิว6จำปานะครับ แปะก็คือมีจำปาที่6นี่เป็น ชิงชันลาวานะครับ แล้วก็ไม้ลายนะครับ แล้วก็ไม้ดำมาดูสอนกันนะครับเป็นสอนเปลือกนอกนะครับ โหไม้เนื้อแน่นมากเลย19สอน ตะเกียบคู่ แล้วหัวเท่าไหร่ลูก หัว 9.7
หัว 9.7 ครับ
มาดูเส้นข้างก็จะเส้นใหญ่นะครับแต่ดูสภาพเนื้อไม้ นะครับ มาดูด้านหลังกันนะครับโอ้โหเนื้อไม้แน่นมากเลย ด้านหลังเป็นไม้ ท้องขาวนะครับ นี่ดูภาพเนื้อไม้ เนียนมาก แล้ว balance เท่าไหร่นะลูก
Balance 44 ครับ
ไม้คิวด้ามนี้ได้มานานยังครับ
ได้มาประมาณ 3-4 เดือนแล้วครับ
ผลงานล่าสุดคือ
แชมป์ U18 ไฮเอ็นครั่บ
ที ไฮเอ็นใช่ไหม และได้เงินมา
ให้แม่หมดเลยครับ
30,000 เอ้ยไม่กักไว้ลุงให้ลุงบ้างอะ
<laughs>
แล้วได้ไม้คิวมานี้คือแทงดีขึ้นเลย
แทงดีขึ้นเลยครับ มั่นใจขึ้น
ตัวเพิ่มเองเป็นคนชอบไม้คิวลักษณะไหนอ่ะ หมายถึงว่าแข็งอ่อนแต่ไม้ด้ามนี้แข็งนะครับ
แข็ง
แล้วหัวคิวใช้เป็นของ
LP ครับ
LP เบอร์ S นะครับ มาดูกล่องคิวกันบ้าง ในกล่องมีอะไรบ้าง โอ้โห สภาพช็อก โอ้โห มีทั้งสองรุ่นนะฮะ เป็นโทมนะฮะ ใช้งานมาเยอะเลย ก็มีสไลด์ยาว สไลด์กลางแล้วก็สไลด์สั้น แล้วเนี่ยครับกระดาษทรายเล็กๆนี่ไว้ทำอะไร
เอาไว้ขัดทองเหลืองให้มันเงาครับ
อ๋อ ชอบเงาเงา
ครับ
แล้วอันนี้อะไรลูก
กิฟครับ
อ๋อ กิฟสีชมพูกับสีเหลือง ก็คือ นี่นะครับ ดูทรงผมเขาครับ ทรงนี้ต้องใช้กิฟเวลาแทงใช่ไหมไม่งั้นมันตกลงมาหมด
ครับ ใช่
จากกิฟก็เป็น อันนี้อะไรออยเหรอ
ออยครับให้มันลื่น
กล่องก็สวยนะ
ครับ
อ๋อกล่องก็ของนิคิวนี่
ใช่ครับ
กล่องก็สวย ของนิคิว แล้วปกติเนี่ย เวลาที่เราชอบไม้คิวอ่ะ เราต้องแทงยังไงหมายถึงจะรู้ว่าเราชอบสไตล์ไหน
สไตล์สกรูดีๆ power ดีๆครับไซส์
power ไหนอธิบายความหมายว่า
ใช่
power
power เหมือนผมเป็นคนแทงแรงครับลูกยาวมันต้องแบบออกสกรู ใช่
อ๋อ ก็คือ ใช่ใช่ เสือเพิ่ม เขาเป็นคนแทงลูก power shot บ่อย
ครับ
สกรูหัวโต๊ะท้ายโต๊ะ จะต้องแบบว่า control ได้
ครับ
เพราะว่าถ้าไม่มี power มันก็
ต้องออกแรงมากครับ
อ๋อ คือไม้คิวช่วยได้เยอะเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วด้ามนี้ไปเลือกเองเลยเหรอ หรือว่า
เหมือนอาจารย์กุ้งเขาทำมาให้5ตัวแล้วก็ให้เลือกเองเลยครับ
อ๋อ ก็คือแล้วพ่อช่วยเลือกด้วยป่ะ
ใช่ครับ
อืม อันนี้ยามว่างไม่ว่างแล้วดิ
ไม่ว่าง
นอกจากซ้อมแล้วก็คือดูแล
ดูแลโต๊ะครับ
ดูแลโต๊ะ ดูแลอะไรบ้าง
ก็ ตั้งลูกมั่งเฝ้าเคาน์เตอร์มั่ง
เก็บตังค์
ครับเก็บตังค์
เก็บตังค์เข้ากระเป๋าเรา
เอาเข้าเกครับ
อ๋อ เข้าเก๊ะ ก็โอเคนะครับ วันนี้เรามาชมไม้คิวของ จอมแม่น อายุยังน้อยนะครับ ความหวังของวงการสนุกไทยนะครับ อีกคนหนึ่งนะครับ ที่จะไปโลดแล่น ในระดับ อาชีพโลกนะครับ นี่สูงเท่าไหร่เนี่ยลูก
178มั้งครับ
78 กว่ายาวคิวนี่ยาว57ครึ่งเหรอ
เกือบ58ครับ 57
เกือบ 58ก็คือถือว่ายาวนะ
ครับ
โอเค วันนี้ก็ขอขอบคุณเสือเพิ่มนะ เสือเพิ่มศรีราชาสวัสดีครับ
ครับ
ขอบคุณครับ ติดใจเนี้ย
<laughs>
นี่คืออยู่ในกล่องคิวของนักสนุกไทยนะครับ ต้องมี คือกิฟต์ <laughs>